Work From Home หนีโควิด มาดู ยี่สิบเอ็ด Sexy Girls แสดงโชว์สุดยิ่งใหญ่ในงาน Club E Sexy Girl on Stage พวกคุณจะได้พบกับ คะแนน วาวา หมาย ฟังเพลง เจสซี่ ซีมาย ปอรี่ ชมพู เจน ซันนี่เดย์ สกายไดฟ์ ออาย นุชชี่ น้ำผึ้ง มีมี่ ปุ้มปุย อูด เพ ใบหยก แตงกวา เหมยหลิ ดู live streaming พร้อมกันทั่วโลก วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป พิเศษซื้อบัตร Early Bird ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียง สาม วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลับ อี อีเวนต์ ดอท คอม พร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายรอคุณอยู่
อย่าลืมซื้อกันนะคะ